สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ 5 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 กับดิฉันสรัญธร แก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่ประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ระบุหลังหารือกับนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูที่ทำเนียบขาวว่าเขามีความหวังว่าการหยุดยิงระหว่างอิสราเอลและฮามาสสามารถเป็นจุดเริ่มต้นของสันติภาพที่ใหญ่ขึ้นและยั่งยืนมากขึ้นซึ่งจะยุติการนองเลือดและการสังหารหมู่ที่เกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่า โดยทรัมป์ตั้งข้อสังเกตว่าเขาลงนามในคำสั่งบริหารเมื่อวันอังคารถอนสหรัฐออกจากสภาสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติซึ่งเป็นองค์กรที่เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มต่อต้านยิวและยุติการสนับสนุนทั้งหมดสำหรับหน่วยงานผู้ลี้ภัยชาวปาเลสไตน์ของสหประชาชาติหรือ UNRWA ทรัมป์กล่าวว่าอเมริกาและอิสราเอลจะคืนความสงบและเสถียรภาพให้กับภูมิภาคและขยายความเจริญรุ่งเรืองโอกาสและความหวังให้กับประเทศของเราและสำหรับทุกคนในตะวันออกกลาง ขณะที่ทรัมป์ระบุว่าสหรัฐจะยึดครองและเป็นเจ้าของฉนวนกาซาเพราะฉนวนกาซาเป็นสถานที่ทำลายล้างที่อันตรายและล่อแหลมมากเขากล่าวว่าชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาควรถูกย้ายไปยังพื้นที่ที่สวยงามซึ่งมีบ้านเรือนและปลอดภัยเพื่อให้พวกเขาสามารถดำเนินชีวิตอย่างสงบสุขและสมานฉันท์ โดยสหรัฐจะยึดครองฉนวนกาซาและเราก็จะทำงานร่วมกับกาซาด้วยตามที่ทรัมป์ระบุค่ะ ต่อกันที่นายกรัฐมนตรีไทยอย่างคุณแพทองธารชินวัตรค่ะที่เริ่มเยือนจีนมีกำหนด 4 วันเริ่มขึ้นตั้งแต่วันนี้ซึ่งคาดว่าก็จะมีการหารือประเด็นสำคัญด้านการค้าและเศรษฐกิจ นายกรัฐมนตรีแพทองธารมีกำหนดพบปะกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงและนักวิเคราะห์กล่าวว่าไทยต้องการให้รัฐบาลปักกิ่งช่วยกระตุ้นความมั่นใจให้ชาวจีนมาเที่ยวในไทยหลังจากในขณะนี้เกิดความกังวลในหมู่นักท่องเที่ยวจีนเรื่องของแก๊งต้มตุ๋นที่ดำเนินการในเมียนมาซึ่งติดกับฝั่งไทยเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาดาราจีนหวังซิงถูกลักพาตัวจากไทยและถูกบังคับใช้แรงงานที่ศูนย์คอลเซ็นเตอร์ในเมียนมารามานยาคอฟซึ่งเป็นนักวิจัยจากโครงการเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แห่งสถาบันโลรีระบุว่าจีนค่อนข้างกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งแก๊งต้มตุ๋นทางไซเบอร์ดังนั้นการเยือนของนายกรัฐมนตรีไทยครั้งนี้ซึ่งถือเป็นการไปยืนยันต่อจีนว่าฝ่ายไทยจะทำทุกอย่างที่สามารถทำได้เพื่อจัดการกับประเด็นแก๊งต้มตุ๋น ในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่รักษากฎหมายจีนและไทยร่วมกันปราบปรามขบวนการ call center หลายสิบกลุ่มบริเวณชายแดนไทยเมียนมารวมถึงจับตัวผู้ต้องสงสัยรายหนึ่งที่อาจเกี่ยวข้องกับการลักพาตัวหวังซิงขณะที่เจ้าหน้าที่ของทั้งสองประเทศยังได้ตกลงจะตั้งศูนย์ประสานงานเพื่อทำการด้านนี้ที่กรุงเทพด้วยค่ะ ไปกันที่ยูเครนกันบ้างค่ะที่อเล็กเซ อาเรสโตวิชซึ่งเป็นอดีตที่ปรึกษาหัวหน้าสำนักงานประธานาธิบดียูเครนระบุว่าเคียฟพ่ายแพ้สงครามกับรัสเซียแล้วโดยเป็นผลจากการที่ประชาชนชาวยูเครนไม่ยอมรับความรับผิดชอบต่อความผิดพลาดระหว่างความขัดแย้งและพึ่งพาความช่วยเหลือจากต่างประเทศเพียงอย่างเดียว อเรสโตวิชบอกว่าขณะนี้มหาอำนาจอย่างสหรัฐ รัสเซียและจีนกำลังเข้ามากำหนดเงื่อนไขข้อตกลงสันติภาพโดยไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ของยูเครนพร้อมกับวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงต่อพฤติกรรมของสังคมยูเครนทั้งเจ้าหน้าที่รัฐทหารและประชาชนที่ปฏิเสธความเป็นจริงของสงครามแต่อย่างไรก็ตามค่ะในความเป็นจริงยังไม่มีการเจรจาสันติภาพเกิดขึ้นเนื่องจากมอสโกประกาศชัดเจนว่าจะไม่เจรจาตราบใดที่กองกำลังยูเครนยังอยู่ในเคิร์สและปฏิเสธข้อเสนอจากสหรัฐขณะที่จีนแสดงท่าทีพร้อมเป็นตัวกลางแต่ยังไม่มีความคืบหน้าค่ะ มาที่ BRICS กันบ้างค่ะที่เมาโร วิเอรารัฐมนตรีต่างประเทศบราซิลระบุว่า BRICS กำลังก้าวสู่การเป็นองค์กรระดับเดียวกับ G20 พร้อมเตรียมจัดประชุมระดับสูงในฐานะประธาน BRICS ในปีนี้เพื่อยกระดับบทบาทบนเวทีโลก วิเอราระบุว่า BRICS แทบจะเป็น G20 แล้วพร้อมชี้ว่ากลุ่มที่ก่อตั้งในปี 2549 นี้โดยบราซิล รัสเซีย อินเดีย และจีนได้เติบโตอย่างมากนับตั้งแต่แอฟริกาใต้เข้าร่วมในปี 2554 และการรับสมาชิกใหม่ล่าสุดอย่างอียิปต์ อิหร่าน สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ และเอธิโอเปียก็ส่งผลเช่นกันด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียยืนยันระหว่างแถลงข่าวช่วงสิ้นปีว่า BRICS เป็นองค์กรเพื่อความร่วมมือเราไม่ได้ต่อต้านใครแต่ทำงานเพื่อผลประโยชน์ของเราเองและประเทศสมาชิกพร้อมกับเน้นย้ำว่าจุดแข็งของ BRICS อยู่ที่หลักการตอบแทนเคารพซึ่งกันและกันและฉันทามติ สำหรับวาระสำคัญของ BRICS ในปีนี้ซึ่งบราซิลเป็นเจ้าภาพประกอบด้วยการเสริมสร้างสายสัมพันธ์ระหว่างประเทศสมาชิกส่งเสริมการพัฒนาที่เท่าเทียมและรับมือกับความท้าทายทางเศรษฐกิจโลกซึ่งบราซิลในฐานะประธานจะผลักดันให้ BRICS สร้างผลกระทบระดับโลกในปีนี้ด้วยพลังที่เพิ่มขึ้นโดย BRICS พร้อมท้าทายเวทีเศรษฐกิจแบบดั้งเดิมและนำเสนอวิสัยทัศน์การพัฒนาโลกที่ครอบคลุมและสร้างความมั่งคั่งร่วมกันค่ะ ปิดท้ายวันนี้กันที่เอเชียแปซิฟิกค่ะ ที่ตอนนี้สถานการณ์ในภูมิภาคเข้าสู่ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญ หลังจากที่ปีที่แล้วซึ่งเต็มไปด้วยความท้าทาย ส่วนปีนี้ดูเหมือนว่าจะเผชิญความไม่แน่นอนมากขึ้น ภายใต้การนำของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำจีน ที่กำลังเดิมพันชื่อเสียงกับการผนวกไต้หวัน แม้จีนจะเผชิญความท้าทายทางเศรษฐกิจ แต่สีจิ้นผิงยังคงมีกองทัพที่แข็งแกร่งหนุนหลัง โดยมุ่งเป้าไปที่ไต้หวันเป็นสำคัญ โดยใช้แรงกดดันทางทหาร ควบคู่กับปฏิบัติการบ่อนทำลายและจารกรรม รวมถึงใช้สภานิติบัญญัติที่ควบคุมโดยพรรคก๊กมินตั๋ง สร้างความยากลำบากให้กับประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อและพรรคประชาธิปไตยก้าวหน้าหรือ DPP ผู้เชี่ยวชาญมองว่าสีจิ้นผิงสามารถสั่งการโจมตีไต้หวันได้ทุกเมื่อหากต้องการ โดยไม่จำเป็นต้องรออีก 2 ปี ขณะเดียวกันจีนก็ยังเพิ่มแรงกดดันต่อฟิลิปปินส์ผ่านการใช้กำลังจากหน่วยยามฝั่ง กองทัพเรือปลดแอกประชาชน และกองกำลังทางทะเล เพื่อยึดครองพื้นที่ทางทะเลของฟิลิปปินส์มากขึ้น นอกจากนี้สีจิ้นผิงก็ยังใช้กลยุทธ์ทางการทูตผ่านกลุ่มชนชั้นนำญี่ปุ่นที่สนับสนุนจีน เสนอข้อตกลงต่างๆ ซึ่งได้ผลกับผู้นำญี่ปุ่นหลายคน รวมถึงนายกรัฐมนตรีอิชิบะทำให้ญี่ปุ่นเสียสมาธิในการเสริมสร้างระบบป้องกันประเทศที่เหมาะสม รวมถึงขยายอิทธิพลในหมู่เกาะแปซิฟิก แทรกซึมเข้าไปในเกือบทุกประเทศและดินแดน รวมถึงเขตอิทธิพลของสหรัฐ คล้ายกับยุทธศาสตร์ของญี่ปุ่นในทศวรรษ 1920 ถึง 1930 ที่มุ่งครอบงำและขับไล่สหรัฐออกจากภูมิภาคค่ะ ทั้งหมดนี้คือ IMCTNEWS Podcast กับ 5 ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณ ดิฉันสรัญธร แก้วเวียงชัย รายงานค่ะ